สวัสดีครับเพื่อนๆชาว imobizone ทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปแกะกล่องนะครับ ก็เป็นผลเพียงผลพวงต่อเนื่องนะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ ก็คลิปที่แล้วที่เราดูไปเรียบร้อยแล้วเป็น i-mobile IQ BIG นะครับ ก็รุ่นนี้เราได้รุ่นที่เปิดตัวพร้อมกันในงาน Thailand Mobile Expo สองพันสิบห้า นะครับสำหรับ i-mobile IQX Pro นะครับ ชื่อพ้องกับงานเลยนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้นะครับ เป็นซีรีส์ที่ทำต่อเนื่องมาจาก i-mobile IQX Scene นะครับ ด้วยหน้าจอนะครับแบบ Super AMOLED นะครับ เอช ดี นะครับ ขนาด ห้า นิ้วนะครับ ก็รุ่นนี้นะครับ นอกจากความพิเศษอยู่ที่หน้าจอแล้วเนี่ย ที่หน้ากล่องนะครับ ก็อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ก็จะมีคอลเลกชันของฝาหลังนะครับสำหรับการออกแบบจากวง Tattoo Color นะครับ ซึ่งจะมี สี่ แบบด้วยกันก็มี สี่ร้อย ชิ้นนะครับ เป็นจำนวนเป็น Limited Edition นะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้แล้วนะครับ วันนี้นะครับ โดยราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ราคาเปิดตัวไม่ทิ้งจากรุ่นเก่าเลยนะครับ ก็สำหรับรุ่นนี้ตัวกล่องนะครับ ก็จะเป็นแบบใหม่นะครับ เหมือน ไอ คิว Big นะครับ ก็จะเป็นฝาแบบเปิดจากเปิดขึ้นด้านบนนะครับ ก็ดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ ก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ด้านหลังของกล่องนะครับ ก็จะมีสเปคบอกรายละเอียดนะครับ ชื่อรุ่นนะครับ สเปคเด่นๆนะครับ หน้าจอขนาด ห้า นิ้ว เอช ดี Super AMOLED นะครับ ให้สีสันคมชัดสดใสนะครับ ROM นะครับ เป็น สิบหก กิกะไบต์นะครับ และ RAM เป็น สอง กิกะไบต์นะครับ ส่วน ซี พี ยู เป็น Octa Core นะครับ หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็กล้องหลังนะครับ ความความละเอียดอยู่ที่ สิบแปด ล้านพิกเซลนะครับ มาพร้อม Android สี่จุดสี่ นะครับ KitKat นะครับ ก็สเปคนอกนั้นนะครับ ลองหาตัวจริงไปสัมผัสกันเล่นดูได้นะครับ ก็ตัวตัวเครื่องที่เราได้มารีวิวเที่ยวนี้นะครับ เป็นตัวเครื่องสีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกล่องกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาแกะกล่องกันดีกว่า ก็สำหรับอันนี้นะครับก็จะมีซีลมาสองฝั่งนะครับ กรีดกันเลยทีเดียว มา มาเปิดกล่องกันนะครับสำหรับ i-mobile IQX Pro นะครับ เป็นสองชิ้นแยกจากกันนะครับ เปิดตัวเครื่องออกมา โอ้ เบามาก เดาได้ว่ายังไม่ได้ใส่แบตนะครับ ก็หน้าจอนะครับ บ่งบอกความพิเศษของมันได้อย่างครบถ้วนเลยนะครับ ในเรื่องของ ROM และ RAM นะครับ หน้าจอ ห้า นิ้ว Super AMOLED เอช ดี นะครับ ซี พี ยู Octa Core หนึ่งจุดสี่ นะครับ กล้องหลัง สิบแปด ล้านนะครับ บี เอส ไอ Auto Focus นะครับ กล้องหน้า แปด ล้านนะครับ บี เอส ไอ เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับ Android สี่จุดสี่ KitKat ด้านหลังตัวเครื่องนะครับ งดงามไม่แพ้กันนะครับ มาดูในกล่องกันก่อนดีกว่า ในกล่องมีอะไรกันบ้างนะครับ ว้าวหรูหราพอสมควรเลย แบตก้อนเบิ่มเลยนะครับ ความจุ สองพันห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับ ก็มาเปิดฝาหลังกันเลย รู้สึกได้ชัดเจนเลยนะครับว่าบางกว่า i-mobile IQ Big พอสมควรเลยนะครับสำหรับ i-mobile IQX Pro นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้ว มา เดี๋ยวเรามาเปิดเครื่องพร้อมกันเลยนะครับ ลอกกันขณะรอบูตเครื่องของใหม่นะครับ อะไรจะสุกเท่ากันรื้อกล่องครับ อะแดปเตอร์นะครับ พร้อมสาย Micro ยู เอส บี แบบแบนนะครับ ก็เป็นสีขาวนะครับ เข้ากับตัวเครื่องเลย ชุดหูฟังนะครับ รูปร่างแบบ EarPod นะครับ สีขาวเหมือนกันนะครับ เป็น Small Talk นะครับ Soft Case นะครับ Soft Case สีใส สีขาว ขาวขุ่นนะครับ คู่มือการใช้งานนะครับ ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ มีครบถ้วนนะครับ อะไรสงสัยเบื้องต้น หาลองหาดูในนี้นะครับ เผื่อจะมีคำตอบให้คุณได้ ใบรับประกันนะครับ พร้อมรายละเอียดของศูนย์ซ่อมนะครับ iMobile Service Center นะครับ ส่งซ่อมได้ทุกที่ทุกสาขาทั่วไทยนะครับ ตามที่ระบุนี้หรือมี call center นะครับ ระบุไว้มุมซ้ายล่างนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามนะครับ ฟิล์มกันรอยนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็บูตเครื่องแล้วมาดูกัน ว้าว สมคำล่ำลือนะครับสำหรับหน้าจอ ห้าจุดห้าห้า นิ้วนะครับ Super AMOLED เอช ดี นะครับ สีสันสดใสมากนะครับ ก็ ยู ไอ เป็นหน้าตาของ iMobile มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการใช้งานมีแอป PlayHub นะครับ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ แอปเบื้องต้นทั้งหลายนะครับ แอป iMobile นะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่สนใจจับจองเป็นเจ้าของนะครับ ในราคา หกพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับสเปค Octa Core นะครับ หนึ่งจุดสี่ นะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ที่ร้าน iMobile ทุกสาขานะครับ แล้วสุดท้ายทิ้งท้ายกันเลยว่าอย่าลืม Subscribe Channel ของเรานะครับ iMobi Channel นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารของ iMobile นะครับ เราพบกันในคลิปแกะกล่องและคลิปรีวิว ทิป ทิป and Tip and Trick นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ